คลิปนี้นะคะบอกวิธีแก้ปวดตา แก้ปวดหัว เวลานะคะที่เราทำงานเหนื่อยๆหนักๆนะคะ จ้องหน้าคอมพิวเตอร์นานๆ หรือว่าจ้องมือถือนานๆนะคะ เล่นแท็บเล็ต โอ้โห ก็จะเกิดอาการนี้ขึ้นนะคะ ก็คือปวดหัว ปวดตา อ่า วันนี้จะมาบอกว่าปวดหัวปวดตาทำแบบนี้ค่ะ อ่ะ ทำเรานะคะก็นำผ้านะคะไปแช่ตู้เย็น ผ้าแบบนี้นะ ผ้าแบบนี้นะคะทุกคน เอาไปแช่ตู้เย็นนะ อ่า ผ้าสี่เหลี่ยมนะคะ เอาไปแช่แข็งในตู้เย็นนะคะ เอ่อ ชุบน้ำแล้วแช่แข็ง แช่ช่องฟรีซนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บ เอ่อ เราก็เอาออกมานะคะ อันนี้แช่เรียบร้อยแล้วนะคะ เย็นได้ที่แล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าแช่นานเกินนะคะ ก็มา เอ่อ ชุบน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้บิดน้ำหมาดๆนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติแช่ไม่นานนะคะ มันก็เย็นกำลังพอดีนะคะ อันนี้ก็เย็นกำลังพอดีนะคะ ก็เอามาโปะตานะคะ ทำเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ โปะตา โปะตาเข้าไปนะทุกคน เอ่อ โปะประมาณ ห้า นาทีนะคะ ก็จะรู้สึกดีขึ้นนะคะ แต่ถ้าโปะ โปะจนกว่าแบบว่าหายเย็นนะคะ ก็จะดีขึ้น อ่า อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะ ที่ได้มาจากหมอตาโดยเฉพาะเลยนะคะ แบบว่าหมอเขาให้มา แล้วก็มาลองทำมัน work มากๆ เลยมาแชร์ให้ทุกคนได้รับรู้กันนะคะ ก็ทุกคนก็ลองไปทำดูนะคะ ถ้าได้ผลยังไงก็คอมเมนต์มาข้างใต้นี้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย